อ29วันหรือ31วันนะคะเนาะนั่นแหละพอป้าโมนาไปรับคำสั่งป้าโมนาก็ไปแก้ไขคำสั่งใหม่ว่าเราไม่ได้มาทำงานวันจันทร์นะอุ๊แกก็อุ๊เออใช่พอเราไปเตือนแกบางทีอ่ะคนเราเขาเป็นผู้ชายนะคะแต่เขาก็เก่งนะเขาก็เก่งนะคือ นะเขาก็เก่งแหละนะคะแต่บางทีเราก็ไปแค่สะกิดหรือเตือนว่าเอ้ยวันจันทร์เรามาทำงานไม่ได้นะเพราะมันเป็นวันหยุด ถ้าจะให้ทำก็คือมาวันศุกร์เลยมาช่วยเพื่อนนะคะเพราะว่าวันศุกร์อ่ะโรงเรียนต้องปิดแล้วก็ต้อง เขาเรียกอะไร ที่นี่เขาจะเรียกล็อก slukke alarm นะคะเนาะก็คือ เขาเรียกว่า ปิดโรงเรียนอัตโนมัติอ่ะนะคะปิดระบบอัตโนมัตินะคะปิดโรงเรียนปิดประตูอัตโนมัตินะคะเพราะว่าจะทำในระบบเนี่ย ป้าโมนาก็จะมาเป็นเพื่อนเพื่อนเพราะว่าเพื่อนของป้าโมนาน่ะเขาอยู่รอบบ่ายแค่คนเดียวเพราะว่า2คนเขาหยุดป้าโมนาก็เลยทำงานจากอีกที่หนึ่งเสร็จป้าโมนาก็จะข้ามมาทำงานตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะเนาะก็จะบอกลุงสักวันหนึ่งว่ารอหน่อยนะ คงหลายชั่วโมงเพราะว่าต้องทำใน2พื้นที่ของเพื่อน นะคะคงหลายชั่วโมงก็ตามนั้นนะคะเนาะก็เลยไปบอกเขาเขาก็โอเคเขาก็ให้เรามาทำนะคะวันศุกร์ก็มาทำเพิ่มกันแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็โอเคนะคะป้าโมนาก็เลยพอมาถึงก็กินกล้วยไปแล้ว 2-3 คำนะคะ ลองท้องไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตอน พอไปออกกำลังกายถ้าเราไม่มีอะไรในท้องเลยก็กระไรอยู่นะคะป้าโมนาก็มีไข่ด้วยนะนี่มีไข่ลูกหนึ่งแต่ป้าโมนาก็ทุบๆแล้วเมื่อกี้ทุบๆไข่อยู่นึกได้หุ้ยวันหยุดต้องวิ่งไปหาภารโรงนะคะก็เลยวิ่งไปหาภารโรงเดี๋ยวจะกินไข่ตอนนี้กินกล้วยก่อนมีกาแฟจ้านะคะ มีกาแฟ วางท่าไหนนี่วางตรงนี้มีกาแฟนะคะแล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำกินอยู่นะ กินไปคุยไปนะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ครึ่งชั่วโมง ในกระเป๋าป้าโมนามีอะไรบ้าง มียาพ่น มีหูฟัง มีหูฟังหูฟังนี่มี2สายนะคะเพราะว่าอันนี้ถ้ามันหมดแล้ว มันหมดภายใน 2-3 ชั่วโมง ป้าโมนาก็ต้องใช้แบบนี้แบบนี้ไม่มีวันหมดอายุแต่มีแต่วันชำรุดนะจ๊ะเนาะ อันนี้ของป้าโมนานะคะ แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้คุยกับเพื่อนๆก็ได้ยินอยู่หรอกเนาะ นั่นแหละอ่ะกล้วยหมดนะจ๊ะ กล้วยหมดตอนนี้ก็จะกินไข่นะคะ แล้วก็จะมีลูกอมเพราะว่าตอนนี้ป้าโมนากลับมาไออีกแล้วนะคะมีลูกอมเดี๋ยวพอนั้นเวลาขับรถเราก็อมไป ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนี่ยป้าโมนาเขียนโฉนดมาอยู่นี่โฉนดป้าโมนา ป้าโมนาจะคุยเรื่องอะไรบ้างป้าโมนาเขียนโฉนดมาอยู่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอป้าโมนากินก่อนนะ ขอป้าโมนากินก่อนนะคะ จิบกาแฟสักหน่อยกาแฟเมื่อเช้าทำงานไม่มีเวลากินกาแฟ3 ชั่วโมงทำงานเสร็จไปไม่มีเวลากาแฟกินไม่หมดเลย ทำงานมันก็จะมีวันที่เหนื่อย แล้วก็วันที่ไม่เหนื่อยนะคะเนาะแต่มันก็เขาเรียกว่าอะไร balance กันนะคะ balance ก็คือ50-50เหนื่อยบ้างไม่เหนื่อยบ้างนะคะ ก็มีบางวันที่เราต้องทำเยอะ ก็มีบางวันที่เราต้องทำน้อย แต่เราทำให้เสร็จตามหน้าที่ของเรานะจ๊ะ จะกินให้มันหมดนะคะ ต่อไปก็เป็นไข่หนึ่งลูกนะคะ ป้าโมนาเคยมีกระดาษทิชชู่ตรงนี้นี่ ไข่ต้ม ไข่ต้มใน air fry ที่ป้าโมนาทำคลิปนั่นแหละนะคะ air fry อีกแล้ว ไข่ต้มในหม้อไร้มันนะคะ ใส่ไข่ต้มไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องใส่น้ำใส่อะไรลงไปเลยนะ เปิดความร้อนที่160แล้วก็กดไปสัก7 นาทีพอถ้าคนไหนอยากกินแบบยางมะตูมนะ7 นาที แต่ถ้าคนไหนอยากกินแบบแห้งๆแบบป้าโมนาก็กดสัก8 นาที เนี่ย อันนี้แบบแห้งๆนะคะ8 นาที